Toyota Revo Smart Cab 2.4 Mid Z Edition ปี 2020 ค่ะ ราคาเพียง 429,000 บาท ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้ในส่วนของตัวโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่าเลยนะคะ เดี๋ยวตามน้องมาชมภายนอกและภายในของน้องคันนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับน้องตองเสรีไทยรถสวยนะคะ แน่นอนวันนี้จัดรถเข้าใหม่มาให้กันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นขวัญใจโตโยต้าอยู่นะคะต้องจัดรีโวตัวนี้ค่ะ เป็นตัว 2.4 มิตรด้วยนะคะ ปี 2020 นะคะ แล้วผ่อนแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวโฉมหน้าของน้องกันก่อนเลย ตัวนี้นะคะจะได้ในส่วนของตัวโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าหมูป่าแล้วนะคะ ถ้าเป็นปี 20 ขึ้นเนี่ยจะเป็นหน้าหมูป่าแล้วนะคะ สังเกตจากไฟนะคะ ก็จะมีเขี้ยวนะคะ ด้านล่างก็จะมีเขี้ยวแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเรียกกันว่าเป็นหน้าหมูป่านั่นเองนะคะ ไฟหน้า multi-reflector นะคะ ใสกิ้งเลย ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กแล้วนะคะ ล้อแม็กอลลอยนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยนะคะ คันนี้นะคะเปลี่ยนยางใหม่ปี 2023 นะคะ ดอกยางแบบหนาแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวยางตัวนี้นะคะ จะได้ในส่วนของตัวยางขอบ 16 นั่นเองนะคะ และในส่วนของด้านถัดมาเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างนะคะ สัญลักษณ์ไฮลักซ์ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวกระจกนะคะดีไซน์มาเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์ตัวรถแบบนี้ เบ้ามือจับก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวสีกระจกเลยนะคะ เปิดด้านในให้ดูนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ น้องเป็นกระบะแคปนะคะ เปิดได้กว้าง 90 องศาเลยนะคะน็อตด้านข้างค่ะ ไม่มีรอยขันรอยขยับเลยนะคะ และก็ไม่มีรอยพ่นสีทับเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งจุดสำคัญกันบ้าง ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าตัวเม็ดอาร์คนะคะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ โครงสร้างด้านข้างนะคะ ไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนมานะคะ ตัวโครงสร้างนะคะของเรามั่นใจได้เลยเนาะของน้องนะคะ รับประกันเลยค่ะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มนะคะ แล้วรถทุกคันของตองนะคะ ยังผ่านการตรวจรถมาตรฐานด้วยนะคะ บอกเลยว่าได้ 5 ดาวทุกคันแน่นอนนะสำหรับตัวมิดนะคะ ตรงด้านท้ายของน้องนะคะ ก็จะไม่ได้โป่งเหมือนตัว Z Edition นะคะ ที่แบบมีความโป่งออกมานะคะ ตัวด้านหลังค่ะ สภาพแบบสวยๆเลยนะคะ เราก็พามาดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะ ตัวรถนะคะเรารับประกันเลยนะคะ รถสวยเกรด A แน่นอนนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ต่างๆนะคะ สภาพก็คือใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ด้านข้างก็จะแปะสติกเกอร์นะคะว่า Z Edition อยู่นะคะ มาดูในส่วนของเม็ดอาร์คในส่วนของบานฝั่งคนขับกันบ้างเลยนะคะ เดี๋ยวต้องเปิดแคปให้ดูกันก่อนเลยนะคะสำหรับฝั่งคนขับนะคะ หัวน็อตฝั่งด้านข้างคนขับค่ะ ก็ไม่มีรอยขันรอยถอดเลยนะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาดูในส่วนของแมทอาร์คฝั่ง ด้านข้างของคนขับบ้างเลยนะคะ เรียงกลมเลยนะคะ บานประตูนะคะ ตราบใดที่มันยังมีอยู่ในส่วนของกลมๆแบบนี้นะแปลว่าไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนมานะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลยนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลพื้นฐานเบสิกนะคะ ในการเลือกซื้อรถมือสองนะคะ และในส่วนของตัวด้านหลังค่ะ วันนี้นะคะ น้องจะได้เป็นฟองน้ำแบบนี้เลยนะคะ นิ่มๆนะคะ ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ ภายในนะคะก็ไม่ได้แบบว่าแคบเนาะเดี๋ยวลองขึ้นไปนั่งให้ดูแล้วกันนะคะ เป็นกระบะแคบนะคะ แล้วก็ช่วงเขาก็แบบไม่ได้ชนเนาะไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันจะอึดอัดเลยนะคะ นั่งสักประมาณ 3 คนนะคะ ก็คือได้เลยนะคะ ไม่แบบรู้สึกว่าอึดอัดจนเกินไปเนาะมาดูในส่วนของตัวเบาะกันบ้างเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ ตัวนี้จะได้ในส่วนของตัวเบาะผ้านะคะ ตัดด้วยรอยตะเข็บขาวนะคะ ตัวมิดเนี่ยจะได้ในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ ทั้งซ้ายและก็ขวาเลยนะคะ น้องได้ในส่วนของตัวหน้าจอ touch screen นะคะ เกียร์ manual 6 speed ค่ะ ปุ่ม power outlet นะคะ มีให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยนะคะ และที่สำคัญเนาะน้องมีปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ ให้พร้อมเลย มีช่องวางแก้ว 1 ช่องค่ะ และในส่วนของน้องคันนี้นะคะ ยังได้ในส่วนของกล้องหน้ารถมาด้วยนะคะพี่คะน้องมีกล้องหน้ารถให้พร้อมเลยนะคะ หลังคาฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเลอะรอยเจิมเลยนะคะ เดี๋ยวต้องพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของน้องคันนี้กันบ้างเลยนะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องนะคะเป็นประมาณไหนนะคะสำหรับ Toyota Revo 2.4 Mid Z Edition คันนี้นะคะ ปี 2020 นะคะ เปิดห้องเครื่องกันให้ดูเลยนะคะ เหมือนกับพี่ๆได้มาดูรถจริงเลยนะคะ ฝากระโปรงของน้องนะคะ ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักมากๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Revo เนาะไปดูหัวน็อตตรงฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านข้างนะคะ หัวน็อตด้าน ซ้ายนะคะ ไม่มีขันไม่มีถอดเลยนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีทับด้วยนะคะ แก้มซ้ายต่างๆนะคะ ดูได้เลยนะ หัวน็อตตรงคานหน้านะคะ และมาดูในส่วนของฝั่งด้านขวากันบ้างเลยนะคะ หัวน็อตด้านขวานะคะ ไม่มีรอยขันรอยถอดรอยพ่นสีทับนะคะ แผ่นเพจเดิมนะคะ ลูกค้า แผ่นมอกเดิมนะคะ และในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ห้องเครื่องเดิมเลยนะคะ จุดแต้มสีเดิมก็ยังมีให้ดูอยู่ครบเลยนะคะ รับประกันเลยค่ะว่าไม่มีตัดต่อไม่มีสวมซากนะคะ ในส่วนของแผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพก็คือ 100% ใช้งานได้ปกติค่ะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมแท้นะคะ ไม่มีเปลี่ยนมานะคะ มั่นใจได้เลยเนาะและสำหรับใครนะคะที่สนใจน้อง Revo 2.4 Mid คันนี้นะคะก็ต้องนะคะรับประกันในส่วนของตัวเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะนานสูงสุดถึง 2 ปีด้วยกันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ ในส่วนของ Toyota Revo นะคะ Smart Cab 2.4 Mid Z Edition คันนี้นะคะ ปี 2020 ค่ะ ราคาเพียง 429,000 บาทเท่านั้น ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทค่ะ และโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับ และโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ เมษายนนี้ต้องมีรถนะคะกับ Space Summer Sale ค่ะ ลดกระหน่ำต้อนรับสงกรานต์นะคะ ส่วนลดมูลค่ามากกว่า 50,000 บาทค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59%และมีขับฟรีให้อีก 90 วันนะคะ และยังมาพร้อมกับบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ นานสูงสุดถึง 2 ปีด้วยกันเลยนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องตองได้เลยค่ะที่เบอร์ 095-030-4555 ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ